ความรักอยู่สูง ความรักอยู่ต่ำ ความรักอยู่รอบๆ ความรักอยู่ข้างใน สวัสดี ฉันรักเธอ สวัสดี ฉันรักเธอ
Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันค่ะ
กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ หน่วย จังหวัดของเรา ฉะเชิงเทรา วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ คำชี้แจง ให้นักเรียนวาดภาพตามจินตนาการพร้อมกับระบายสีให้สวยงาม
เด็กคะเมื่อเด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกิจกรรมศิลปะกันเลยค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะ ใช้ดินสอนะคะ วาดรูปภาพตามจินตนาการที่เด็กๆอยากวาดเลยนะคะ ลงในกรอบสี่เหลี่ยมในกระดาษที่คุณครูเตรียมให้นะคะ ตามจินตนาการเลยนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะวาดอะไรก็ได้เลยนะคะ เราก็จะวาดไปเรื่อยๆเลยนะคะเด็กๆ แล้วแต่ความชอบของเด็กๆนะคะว่าเด็กๆอยากจะวาดอะไรวาดแบบไหน แต่เด็กๆต้องวาดให้สวยงามนะคะ และตั้งใจด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาระบายสีกันนะคะ นี่นะคะของครูพลอยครูพลอยก็จะระบายเรื่อยๆจนกว่าเราจะเสร็จนะคะ ให้สวยงามเลยนะคะ แล้วเราก็จะเลือกสีตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ระบายแบบนั้นเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะระบายไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะเด็กๆคะเมื่อเราทำเสร็จนะคะ ทุกครั้งนะคะ เด็กๆต้องมีการเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยและเป็นระเบียบนะคะ เก็บสีเข้าที่ เก็บดินสอยางลบเข้ากระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นผลงานที่คุณครูทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วของเด็กๆล่ะคะ เสร็จกันหรือยังเอ่ย เด็กๆคะ เด็กๆอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผลงานของตนเอง และถ่ายรูปสวยๆมาฝากคุณครูพลอยด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล ชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งและตามด้วยเลขที่ของเด็กๆมาด้วยนะคะ กิจกรรมวาดภาพวันนี้ก็จบลงแล้วค่ะ บ๊ายบาย